สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล ถวายแด่สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวราลงกรณ วันนี้เวลา 9:07 นาทีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลถวายแด่ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงชินวราลงกรณ สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงเป็นเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ยุคที่ 4 พระราชอุปัชฌาจารย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระปุปปชายะของสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ปัจจุบัน ประสูติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม 2440 ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 18 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ในปี 2517 สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2531 สิริพระชนษา 91 ปี ตลอดพระชนชีพได้ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อการพระพุทธศาสนา คณะสงฆ์และประเทศชาติเป็นอเนกอนันต์ ทรงพัฒนาระบบการศึกษาชั้นสูงของคณะสงฆ์ไทย ทรงพระปรีชาสามารถด้านการประพันธ์ร้อยแก้วร้อยกลอง มีผลงานที่ทรงพระนิพนธ์มากมาย อีกทั้งทรงสร้างและประทานพระอุปถัมภ์แก่วัด สำนักเรียนพระปริยัติธรรม มหาวิทยาลัย โรงเรียน โรงพยาบาล และสถานศึกษาต่างๆจำนวนมาก นับตั้งแต่สิ้นพระชนม์ คณะศิษยานุศิษย์และผู้เคารพเลื่อมใส ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลถวายเป็นประจำทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน และในเดือนสิงหาคม 2566 ปีนี้ ได้จัดพิธีตรงกับวันอาทิตย์ที่ 27 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์